สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆ ครับ อาย่าทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย
ซ่อมข้าวอีกแล้ว
โอ้ มาซ่อมข้าวหลังจากที่เราซ่อมอ้อยมา อ้อยก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม
อ้อยก็ยังไม่เสร็จ
เพราะว่า
ฝนตก
ฝนตกแล้วลงไม่ได้ครับ
แฉะเกิน
มันแฉะเกิน เดินรถที่จะลงไปเอาต้นอ้อย
น้ำมันแห้ง ไม่ได้
ครับ
น้ำมีก็มาใหม่
มาใหม่ อันนี้ซ่อมอะไร ซ่อมข้าวเหรอย่า
ซ่อมข้าว
โอ้ ไหนดูสภาพสิ
ต้นส้มต้นโกนเนี่ยสวยมาก
นี่ โอ้ อันนี้ซ่อมไป อันนี้น่าจะได้เกือบ 1 เดือนแล้วเนาะย่าเนาะ
ได้แล้ว
ถ้าไม่ถึงก็ใกล้เลยครับ ลืมวันแล้ว เพราะว่าสมองไม่ค่อยดีครับ จำไม่ได้ว่าเราซ่อมไปวันไหนนี่ นี่ครับ มันจะเริ่มเขียวเริ่มสวยแล้วครับนี่ อาย่าก็มาสำรวจเมื่อเช้าว่า โอ้โห ผลงานที่เขาซ่อมวันนั้นเนี่ยมันสวยมาก แต่ยังล็อกนั้นนิดนึงครับ มัวแต่หันหน้าไปซ่อมอ้อย
ไม่ วันนั้นตรงนั้นมันไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำบอก โอ้ พอไม่มีน้ำแล้วมันซ่อมยากใช่ไหม ใช่ โอ้ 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 มันแข็ง ย่าก็เลยทีนี้ปล่อยแล้วให้มีน้ำนะครับนี่ ฝนตกติดต่อกันมา 2-3 วันนี่ ตรงนี้มันเป็นที่ลึกครับ ที่ลุ่ม มันก็พอได้น้ำ ฝั่งทางโน้นก็พี่น้องเขาปลูกอ้อย เขาปล่อยน้ำมาให้ สบายครับ แต่ก่อนแปลงเราตรงนี้ก็ปลูกอ้อยเหมือนกัน แต่มันเป็นที่ลุ่มแล้วมันไม่ เวลาน้ำมาเนี่ย อ้อยจะไม่ค่อยเจริญงอกงามดีครับ มันจะแคระแกร็น ก็เลยจะเปลี่ยนมาปลูกข้าวที่หนึ่งครับ สลับกันไปกันมาอยู่นี่เลยครับ ปลูกอ้อย ปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกข้าวเลย เพราะตรงนี้ปลูกมันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม นี่ครับ แต่พอซ่อมได้สวยแล้ว ย่ามาเห็นเขาก็เกิดมีกำลังพลังทางกาย ดีใจ อันนี้ไม่ใช่ของตัวเองหรอกครับ อันนี้ของใครนะ ของพี่กันกับของน้องเพนอีกแล้ว ของอาย่าเนี่ยเขาซ่อม ซ่อมไม่ได้ครับ อันนั้นหญ้าเยอะ เดี๋ยวก็ต้องกำจัดหญ้าก่อน โดยการถอน โดยการนี่ก่อน พอให้มันเป็นที่ว่างๆ เราก็จะซ่อม พอถึงระยะนั้นเดี๋ยวคอยดูว่าปีนี้จะตัดหรือเปล่า ถ้าหญ้าเยอะก็ต้องตัดแหละ แต่พลังคนที่จะตัดนะสิ เริ่มหมดพลังแล้ว อาย่าก็จะถอนแต่ตรงที่มันสูงๆ ครับ เพราะว่าตรงนั้นมันลึกครับ มันลึก ก็ต้องใช้ต้นที่สูงๆ ยาวๆ
ตรงนี้มันร่ม ไม่ต้องเอาไว้
อ๋อ ไม่ต้องใช้ไว้หนาใช่ไหมครับ ให้มันบางๆ ถ้าร่มเนี่ยมันพอข้าวมันต้นมันยืดมันสูง พอช่วงนั้นน่ะลมมาจากฝั่งทิศเหนือตอนเดือนพฤศจิกาเนาะ มันก็จะทำให้ข้าวนี่ล้ม เกิดความเสียหาย ก็เลยอาถอนให้มันบางๆ นี่แหละครับ ชีวิตวิถีชาวนาเกษตรกรของเรานี่ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพการณ์ ดูตามหน้างานแก้ไขไปเรื่อยๆ พอมีแรงก็ทำไปนะยาเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆ ถ้าไปอยู่เฉยๆ เนี่ยมันเกิดครั่นเนื้อครั่นตัวต้องหายาเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าอยู่บ้านเนี่ยแป๊บหนึ่งก็เห็นไปถอนหญ้าดายหญ้าแล้วครับ ปลูกนั่นปลูกนี่ เขาเกิดมาพร้อมกับความขยันมาติดตัวเลยครับ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ